มันอยู่เยอะนะเว้ยบนเขาอ่ะ เห็นใช่ไหม
เฮ้ยใครยิงวะ
แสดงว่าถ้ามันอยู่บนเขาเยอะมันเราเอาเราออกทางเขาแน่พี่ต้อง zero point ต้องเยอะนะ
เฮ้ยคันขาวใครข้างหน้า
เดี๋ยวไฟต้องเข่าต้องหนาแน่นนะใครมี
มานะเพื่อนเล่นตรงแค่
มันวางข้างๆรถใครโดนไหนเห็นปะ
เฮ้ยระวังระวังอย่ามา
มา
ขยับมาขยับมาข้างหน้าขยับมาข้างหน้าขยับมา
ขยับไปดิขยับไปดิเฮ้ย
ไอ้เพื่อนลงขอบไม้ลงขอบไม้ฮัลโหลเพื่อนชนลงขอบไม้
ขอนไม้ข้างหน้าขอนไม้
ดันมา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 เพื่อนดันมาอย่าเล่นหลังอย่าเล่นฝั่งฮิโรชิอย่าเล่นฝั่งฮิโรชิดันมา
มาให้ได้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 นะเพื่อนมาให้ได้
แท็กเหลืองแท็กเหลืองโฟกัสแท็กเหลือง
มันวางผ้า
ขอนไม้ขอนไม้
เฮ้ยมันมีรถตามมานะ
มาเล่นขอนไม้ข้างหลังก็มาเพื่อนเราโดนเร็วๆรีบมา
ไอ้โฮตรงถนนไปก่อนโฮตรงถนนไปก่อนใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวมันเฮดคันนี้หลังบ้านเราหลังบ้านเราฟูเรียฟูเรีย
EP ฝั่งนู้นนะเว้ยบางเที่ยวหลงมึงวางดักเลย
เทสแลกอยู่หลังไฟเรา
มันอยู่หลังเรานะตอนเนี้ยมันมาอยู่หลังเราแทนนะตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงเคลียร์ข้างหลังดิมึงเคลียร์ข้างหลังก่อนดิข้างหลังอ่ะ
กูป้าเพื่อนเราตกนะเพื่อนเราตกนะเพื่อนเราตกข้างล่างเห็นป่ะ
เราตกเราตก
ฮัลโหลโฟกัสข้างหน้าหน่อยโฟกัสข้างหน้าหน่อยฮัลโหลเพื่อนมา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 ลงขอนไม้ขอนไม้เพื่อนขอนไม้มาดิ
เล่นเลยเล่นเลยก็ลงดิก็ลงดิก็ลงก็ลงลงเลย
ไป เห็นตัวหลังปะ บ้านเรา
ใจเย็นนะตาใจเย็นนะ
กูโดนอยู่หลังบ้านนะกูโดนอยู่หลังบ้านนะหน้ากูแดงหลังบ้านนะฮัลโหล ปืนมาหลังบ้านเราหน่อยมาหลังบ้านเราหน่อยหลังบ้านเราหน่อยมาหลังบ้านเราหน่อย กูโดนจับนะสองคันข้างบ้านฮัลโหลมาหน่อยได้ปะ
ล่วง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 ไปยิงล่วงแล้ว
เอาดิมึงยิงดิมึงยิงดิมึงปัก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 
พี่ตรงลงไม้พี่ต้องช่วยตรงมาช่วยตรงลงไม้พี่ลงไม้ลงไม้ต้องเล่นลงไม้งั้นเพื่อนออกไม่ได้
ไหวป้าไหวป้าไอ้อู โอ้
ผมจะไม่ร่วงพี่แต่หมายถึงกับเพื่อนนะเพื่อนตาย มันมาเล่นตรงลงไม้เว้ยไม่มีใครไปช่วยลงไม้อ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
งั้นเพื่อนตัวออกฟรีๆพี่ไม่มีใครเอา
ยังมา
ใครแบบวน
โวยเอ้ยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ให้ปืนบนรถ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยฮัลโหลมึงไหวกันไหมนี่ข้างในไฟเนี่ย
ถามเพื่อนดิพี่
ขอกูขอสามอีกรอบนึงไหวไหมไหวไหมดิก
ไม่อยากไปบั๊ม
ไหวใช่ไหมรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บขอซ่อมรอบนึงอูดูในไฟหน่อยดูในไฟพี่หน่อยพี่ขอซ่อมก่อนรอบนึง อย่าลงนะอย่าลงอย่าลง อะไรนะ
จะบอกไงถ้าไม่ไหว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูลืมขอโทษว่ะลืมปิด หลังไฟมันเอาออกมาดูนะ
หาที่ซ่อม
ล็อกรถยัง
ไม่ต้องรีบ
หาที่ซ่อมเลยหาที่ซ่อมเลยหลังบ้านมันเอาไป
เราต้องวนศพเว้ย พอนาทีเดียวพี่ยกเดี๋ยวมันก็หมดแล้ว
ใครอยู่หลังบ้านมันเนี่ย เฮ้ยหลังบ้านเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างบัสขอหน่อยบัส
หลังบ้านมันหลังบ้านมันเพื่อนมันโดนเอาออก
ยกยังไงพี่เนี่ยไป
ลงมาศพมาลงมาศพมาเฮ้ยคันนี้ ขึ้นมามึงยืนอื้ออะไรเฮ้ยเอ้าเฮ้ย ขึ้นรถ ไอ้เหี้ย
หลังไฟ
ไม่ออกไป
เดี๋ยวดิ
เกี่ยงกันทำไมอ่ะ
โอ้ควาย เล่นเหี้ยอะไรกันวะมึงเคลียร์หลังไฟดิ
เพื่อนโดนหลังไฟ
ยกผมวนก่อนนะผมวนเฮ้ย
วนดิ
หลังไฟมัน
เฮ้ยเอาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขอเพื่อนขึ้นมา หลังเข้าขึ้นมาตกขึ้นมาตกขึ้นมาตกขึ้นมา
มึงกินยากันดิ ขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ข่วย เล่นอะไรของมันวะเนี่ยคนดูมึงเห็นไหม มึงเห็นไหมว่ามันเล่นอะไรกัน มึงเห็นไหม
ผมวนไปหลัง
แก๊งกูเนี่ย ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ พ่อมันตายมั้งไอ้เหี้ย เล่นอะไรอ่ะ กูบอกขึ้นรถมาทิ้งศพให้หาพ่อมึงอ่ะ ให้ดิกเล่นไปดิเป็นไงบ้างเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างน้อง
อยู่ไหวอยู่ใช่ป่ะ
โอเคเอาให้ได้นะเอาให้ได้หลังไฟมันเยอะมากเดี๋ยวพี่จับให้ได้
กำลังกลับ
อูมาหลังไฟมาหน่อยอู
พี่กำลังไป
หาหน่อยหาหน่อยช่วยหาหน่อยเป็นไงบ้างใครพูดไอ้ไฟหน่อยได้ไหมตอนนี้ กูเข้าไฟไม่ได้เลย
ขึ้นมาขึ้นมา
EMP มันเยอะจัดเลยมองไม่เห็นเลย โอ้โหหลังข้างล่างข้างล่าง
พี่เอาผมเอาศพไปทิ้งพี่ยกเล่นไปเลย
ข้างล่างโดนอย่างเยอะเลย ข้างล่างสะพานบอกเพื่อนหน่อยข้างล่างสะพานโดนเยอะมาก
บอกในวอลเนี่ยในวอลเนี่ยให้อยู่ไปช่วยเพื่อนก่อนผมต้องเอาศพไปทิ้ง
โว้ยเอ้ย
ในวอลเราขึ้นเยอะนะเนี่ยในวอลลงไปบ้างนะ
กลางไฟเป็นไงบ้างกลางไฟเป็นไง
เฮ้ยกลางไฟมึงบอกดิล่างใต้สะพานอย่างเยอะเลยเฮ้ย
บ้านมัน
เรา
บ้านมันที่ไหน
กำลังไปหลังบ้านมันกำลัง
หลังบ้านมันกูอยู่บัสอยู่ไหนอะไหนอะคันไหนบัสสีอะไรบัสคันมันสีอะไร
บ้านหลังบ้านเราหลังบ้านเราหลังบ้านเราผมขึ้นเขา
เฮ้ยกูตกบัส
เจ็ดสแลกตกเจ็ดสแลกตกมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ทำอะไรสัตว์เฮ้ยเป็นไงบ้างน้อง
ยืนหมดแล้วพี่ลงยืนหมดแล้ว
สวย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 มึงมาหลังบ้านหน่อยได้ไหมปืนมันตกปืนมันตก
ในไฟคืนยังไงในไฟโดนยัง
ในไฟโดนในไฟโดน
ฮะอะไรนะไม่ได้ยินเลยไรไฟโดน โดนได้ไงอ่ะในไฟโดนเหรอฮัลโหลในไฟโดนไหมนี่เฮ้ย
โดนพี่ยกโดน
งั้นออกเลยปืนกูออกกันนะ
พี่แล้วพี่เป็นบนรถอ่ะ
ออกอยู่
โอ้ยเฮียกลับไปอีกทีแม่งวิ่งกันป่อเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรปืนไปเลยเหลือเยอะนี่
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันนะมึงอยู่ไหนกันกูอยู่เมืองบนมาช่วยเมืองบนหน่อยได้ไหมเมืองบนตรงปั๊มเลย
โดนไล่เหรอ
ใช่โดนไล่คันนึงเฟอร์
ถ้าเฟอร์พี่ต้องขึ้นเขาพี่
เดี๋ยวโดนชนอยู่โดนชนอยู่มาช่วยหน่อยได้ปะช่วยหน่อยได้ปะกูจะหลุดแทนว่ะ
ไกลมากเลย
ไอ้เหี้ย
แล้วเนี่ย
กูเล่นให้กูเล่นให้กูเล่นให้
โว้ยแม่งตามกูจริงเลย <coughs> โอ้ยากันตันไม่มีไอสัตว์เอ้ยโว้ยเอ้ยเพื่อนกูอยู่ไหนมันวะ
เต็มขึ้นรถเต็มขึ้นรถกูมียาตันเต็ม
ไอ้เหี้ยขับรถไฟฟ้าขับอย่างกากไอ้เหี้ย
อย่างกาก
เหี้ยหวยชนอีกเหี้ยเอ้ยพลาดว่ะหวยเอ้ยโอ้ย
กูไงมันล้นอ่ะมันเจอกูไงไอ้เหี้ยสว่างอ่ะ
เซ็งว่ะโอ้ยช่างมันไม่เป็นไรเว้ยเอาใหม่เว้ย
และแล้ววันนี้กูก็มาล่ารอยยิ้มไอ้ยก
มันเห็นกูแล้วมันผวา
ไหนไหนไหนมึงอิสมีเปราะปากเห็นมันนี้
เห็นแล้วผวาดิมึง
ไม่เป็นไรหรอกขอดูแหมแล้วเมื่อวานเมื่อกี้ยังเอากูไม่ลงเลยรถกูมันพลิกไปได้เฉยหรอกไอ้สัตว์ <coughs> โอ้โหเสียดายอ่ะไฟเรามันนานทำไมมันไหวนะเว้ยเราก็เอาศพออกมาทิ้งนะเว้ยแต่เมื่อกี้ข้างหลังเราอ่ะ3คนนะมันไม่ยอมขึ้นรถกูเว้ยมันเป็นจักอะไรของมันวะ <coughs> เสียดายวะไม่ขึ้นเขามันขึ้นไม่ทันผมจะขึ้นไปอยู่ผมเห็นมันมีอีกตัวหนึ่งมาไงผมเลยไม่อยากไปยุ่งไง
ศพกันด้วยนะ
เล่นได้ทุกที่เข้าใจ
เอาศพกันด้วยนะ
เอางี้ฟังก่อน
ศพกันด้วย
กูได้ไปยงคนมาที่มันบังพวกมึงงานกลัว
โอ้ยโอ้ยมันเอามามันเอากูมาให้ด้วยสัส
ไปเอาศพที่กูทิ้งไว้
พาไปพาวหน่อยพาไปพาวหน่อยคนนึง
กูกะกะตัว
อุ้มมาหน่อยอุ้มมาหน่อย
พาพาวหน่อยดิอันนี้ใครเนี่ย
อุ้ยกระสุน11
ไม่ได้ดูอ่ะ
ว่าไงพี่หมึกเองว่าไง
ฮัลโหลโหลกูขอร้องอ่ะรถขาวกูนะกูบอกก่อนนะตรงเนี้ยรถขาวกูนะ